สวัสดีค่ะพบกับ June & Khaow อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ จะพาทุกคนมาเก็บไข่ไก่กัน ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe June & Khaow ด้วยนะคะ
ไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือแม่ไก่ของเรานะ จะมีทั้งหมด 4 ตัว ตอนแรกอะมี 10 กว่าตัวเลย แต่เจ้างูน่ะกินไป อันนี้ก็คือไก่กำลังกกไข่อยู่เลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อจะไปเก็บไข่น้องกัน เพราะว่าเต็มตะกร้าแล้ว ค่ะทุกคน อันนี้คือแม่ไก่ของเรานะคะ เป็นพันธุ์ไฮบริด เราเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะ เป็นลูกไก่ อายุประมาณ 3-4 วันนะคะ เราเลี้ยงประมาณ 5-6 เดือนนะ น้องจะเริ่มให้ไข่นะ ก็คือเราจะต้องรอให้เขาว่าโตเต็มวัย ซึ่งเราจะดูจากหงอนไก่ ถ้าหงอนไก่โตเต็มวัยเงี้ย น้องอะใกล้เริ่มไข่แล้ว ตัวไก่กับแม่ไก่ก็ต้องสมบูรณ์ด้วยนะคะ ก็คือต้องให้อาหารตลอด ถ้าใครสนใจนะ สามารถสั่งซื้อกับเพจจุนได้เลยนะคะ จุนมีขายลูกไก่ด้วย ก็คือเพจทยาวันนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ข้างล่างนะ เผื่อใครสนใจอยากซื้อลูกไก่เลี้ยง ซื้อกับจุนได้นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูว่าการเก็บไข่ไก่ของเราเยอะขนาดไหนว่าไข่เนี่ยดกไหม มีแค่4ตัว ตอนแรกเนี่ยมี10กว่าตัวเลย เพราะว่างูเนี่ยตอนกลางคืนอ่ะ งูเขาแอบมากิน พวกงูเหลือมอ่ะ กินไปหมดเลยจนเหลือ4ตัว เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้น้องไก่กำลังกก ไม่ได้กกไข่ กำลังจะไข่ออกแน่ๆเลย แต่เราจะเก็บไข่แล้วล่ะ เพราะว่าน้องล้นตะกร้ามาก จะหล่นแล้วดูดิดูดิ
มันกำลังจะออกไข่มันเบ่ง มันเบ่ง มันเบ่ง มันเบ่งอยู่
เหมือนกันอุ๊ขอเก็บไข่หน่อยนะ โอ้โห
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเก็บไข่ไก่นะคะ ทุกคนมันเยอะมากๆเลยนะคะ เราจะใช้ตะกร้าไก่นะคะ ในการเก็บไข่น่ารักมาก นี่ไข่ไก่ของเราก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน
อันนี้แม่ไก่หลบให้เก็บแล้วบอกว่าเร็วๆเร็วๆฉันจะไข่ต่อ
ใช่ เรา
ดูดิ เต็มตะกร้ามากอ่ะ ไหนไข่เล็กจิ๋วนี้
มันไข่นกกระทาเออ
ทำไมไม่ไว้เก็บนะ
กลัวมันแตกไง มันเบาบาง สดๆจากเตาร้อนมาก
ถ้าเปลี่ยนเป็นไข่ทองคำอะ
รวยน้ำมันห่านปะ ไข่ห่านทองคำ โต๊ะกระโต๊ะ
กี่ฟอง
เยอะมากอะน่าจะเกิน30
จริง
ไม่นับ โอ้ย
ไม่อะไร แตกเหรอ
ไม่ใช่ หยิบไม่ขึ้น
แสดงว่ามันมีแตก ใส่ไปตรงอีคอไก่มั้งดิ หมดแล้วเหรอ
เหลือสองฟอง โอ้ย
อันนี้พี่จูนจะเอาไปกินหรือเอาไปทำอะไร
กินดิ กินได้ มัน
ไข่แตกใช่ด้วย
เบาอ่ะโอ้ยมันบอกว่ามันขวดอึแล้ว
โอ้ย ขอโทษแป๊บนึง
เบา หมดยัง
แล้ว ไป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  ไปไข่ต่อ
ไปแล้วนะนี่เต็มตะกร้าเลย เขาจะมาไข่ต่อแล้วเมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหม ไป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  ไข่ต่ออีหนูนะ นี่เขาจะไข่ต่อ
พี่จูนน่าจะซื้อ
ทุกคนคะเห็นไหมว่าไข่สีขาวเนี่ยคือไข่อะไรลองทายกันสิ อันนี้คือไข่ห่านนะใหญ่มากแล้วก็อันนี้คือไข่ไก่ปกติที่เรากินดูเทียบขนาดกัน แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะไข่ห่านนี่เป็นอย่างนี้เราต้องรอน้องเขา ไข่ออกมาปุ๊บแล้วเขาจะฟักประมาณสิงหากันยานะถ้าใครสนใจไข่ลูกไก่เอ้ยลูกไก่ลูกห่านเนี่ย ติดต่อจุนได้นะ ลูกเป็ดด้วยลูกเป็ดไข่ด้วยนะคะติดต่อได้เดี๋ยวจุนทิ้งเพจไว้ใต้ความคิดเห็นนะ เป็น QC ชิมให้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไข่สดเนี่ย ตอกออกมาจะเป็นยังไงโอ้หมี
อย่ากัดมือ
ตอกตอกตอกแข็งมาก แข็งมาก ไม่แข็งมาก อู้
นี่
สดมากขนาดยังมีตัวยังมีอะไร
ยังมีทุกคนเห็นไหมถ้าไข่สดเนี่ยคุณก็ไม่รู้ฟองไหนสดแต่ฟองนี้ก็สดแหละ เพราะว่ามันจะมีวุ้นขาวๆล้อมรอบไข่แดงเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือไข่ที่สดอยู่นะ ถ้ามีวุ้นอย่างนี้ วุ้นขาวๆรอบไข่แดง เป็นไงล่ะสีสวยด้วยเห็นไหมคะทุกคน ถ้าใคร อยากได้ลูกไก่ซื้อที่ไหน
ลูกไก่ ลูกเป็ด ลูกห่านนะคะ ซื้อที่เพจทยาวันนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ให้นะคะทุกคน
ใช่เป็นเพจของพวกเราเองนะคะ อันนี้คือไข่ไก่สีที่เราได้จะเป็นแบบนี้ สีเข้มมาก เปลือกเข้ม สีเข้มเปลือกหนา
ถ้าจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จนค่าด้วยนะคะทุกคน
ไข่ได้แล้ว นี่อะไรไข่ฟองเล็กมาก
แต่หนูก็